ซี ดี แล้วก็ เอ บี ระหว่างสัปดาห์นี้นะครับน้องคนไหนที่ติดธุระหลายๆวัน เดี๋ยววันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับมาติดต่อได้นะครับว่าจะให้ฉายวิดีโอซ้ำ ในวันอาทิตย์ นะครับมาติดต่อได้เพราะว่าเราต้องเตรียมแผ่นไว้ก่อน เราต้องไลฟ์ไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนเลิกนะครับมาติดต่อได้ถ้าวันอาทิตย์ ระหว่างวันจันทร์ถึงวันเสาร์ที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้ก่อนนะครับสัปดาห์หน้าไม่เกี่ยวก่อนนะเอาสัปดาห์นี้ก่อน วันไหนที่ไม่ได้มานะครับแล้วก็อยากมาดูย้อนหลังเนี่ยนะครับก็ติดต่อได้หลังเลิกนะครับ เพราะว่าวันอาทิตย์นี้เอ่อชเวเซ็นเตอร์อาจจะเปิดไม่ นานนะครับอาจจะเปิด สั้นๆเพราะว่าตอนนี้พนักงานธุรการก็เหนื่อยกันเต็มทนนะครับต่างคนต่างล้าอิดโรยตื่นตั้งแต่เช้า เปิดชเวงตั้งแต่แปดโมงนะครับ กลับบ้านสองทุ่มอย่างเงี้ยทุ่มสองทุ่มอย่างเงี้ย นะ อ่า ได้หรือยังครับทำล่วงหน้าเลย ยี่สิบสี่ครับ น้องครับ ตรงนี้มันสิบอะครับ ตรงนี้มันสิบนะครับ น้องครับ เส้นที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางไปตั้งฉากคอร์ดจะแบ่งครึ่งคอร์ดตรงนี้สิบสองฮะ ตรงนี้ก็สิบสองครับน้องครับ ถ้าพี่ลากเส้นขึ้นมา พี่จะสามารถสรุปได้ครับว่าถ้าตรงนี้ x รัศมีตรงนี้ก็ x สามเหลี่ยมสองรูปนี้จึงเท่ากันทุกประการ แบบฉากด้านด้าน ฉากด้านด้าน แสดงว่าสามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยมันเท่ากันทุกประการเรียนแล้วนะฉากด้านด้านตอนม สอง ด้าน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 มุมด้านมุมด้านมุม น้องครับแสดงว่าไอ้สองด้านนี้ต้องยาวเท่ากันครับ สิบเอาไปหารด้วยสองเหลือเท่าไหร่เหลือห้า พิทารัตตัวแม่ตอบสิบสามจบ ต่อไปข้อหก ข้อหก โอเคนะครับ ลองดูนะครับ เด็กพศตอบเท่าไหร่ครับ x ข้อนี้
เฮ้ยสมัยตอนนี้ใช่ไหม แล้วทำไมดีคณิตเนี่ยตอบ
เด็ก อี พี พศตอบเท่าไหร่ครับ ใจเย็นนะครับ
ตอบข้อนี้ ไปแล้วเดี๋ยวไม่ทันไม่
อ่าโอเคนะครับน้องครับ เส้นที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางไปตั้งฉากคอร์ดจะแบ่งครึ่งคอร์ดครึ่งหนึ่งของสี่แปดคือยี่สิบสี่ พีทาโกรัสตัวแม่เจ็ดยี่สิบสี่ เก่งมาก
พศครับเป็นพศ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็ยี่สิบห้าครับ สิบห้ากับยี่สิบห้าเนี่ยน้องครับถ้าพี่เอาไปทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำพี่ใช้ไม่ห้า ได้สามต่อห้าพี่ใช้ไม่ห้าตัดพี่ต้องไม่ห้าเลยห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ยี่สิบคูณสองเป็น ตอบสี่สิบ เพราะอันนี้ต้องแบ่งครึ่งอยู่แล้วต้องเท่ากัน คำตอบข้อนี้คือสี่สิบครับ